สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ทั้งชั้นป .3/1 แล้วก็ป .3/2 ค่ะ วันนี้นะคะ ครูแพรจะมาเฉลยแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก่อนอื่น เรื่องที่เราจะเรียนก็คือชีวิตของสัตว์ใช่ไหมลูก ทีนี้ชีวิตของสัตว์ ถ้าเด็กๆจะเลี้ยงน้องหมา สักหนึ่งตัว เด็กๆต้องให้อะไรน้องหมาบ้างลูก ให้อาหารใช่ไหมคะ ให้อาหาร มีอะไรอีก ให้อาหารแล้วก็ต้องมีน้ำ ให้อาหารให้น้ำ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่เด็กๆจะลืมไม่ได้ก็คือ ถ้าเด็กๆนำน้องหมาเนี่ยไปใส่กล่องหรือมัดใส่ถุง ปิดฝากล่องหรือว่า มัดปากถุงให้แน่น น้องหมาของเราจะหายใจได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมลูก ดังนั้น เราก็ต้อง ปล่อยน้องหมาออกมา น้องหมาใช้อะไรหายใจลูก อากาศใช่ไหมคะ ดังนั้นปัจจัย 3 อย่างที่สำคัญสำหรับชีวิตของสัตว์ก็คืออาหาร น้ำ และอากาศ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าแรกนะลูก ใครที่ทำแล้วให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกไว้ข้างหลังเลย คำชี้แจงนะลูก ให้นักเรียนนำข้อความที่ให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์มี 3 อย่างได้แก่ เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้เลยค่ะ นำคำ3คำข้างบน มาเติมลงในช่องว่าง น้ำ อาหาร แล้วก็อากาศ ต่อไปข้อที่ 2 สัตว์กินจุดๆๆเพื่อเป็นอาหารดับร้อนและเป็นส่วนประกอบหลักของเลือด ความจริงอันนี้นะลูกครูแพรพิมพ์เกินมา ให้เด็กๆขีดค่าคำว่าเป็นอาหารทิ้ง ไม่งั้นเนี่ยจะงง แล้วมาเน้นคำนี้แทนคำว่าดับร้อน กับเป็นส่วนประกอบหลักของเลือด ครูแพรถามว่าถ้าเด็กๆร้อนมากๆเนี่ย เด็กๆจะเลือกกินข้าวหรือกินน้ำลูก เวลาเด็กๆร้อนหรือว่าเหงื่อออกเล่นกีฬามา เด็กๆต้องกระหายอะไร อ่ะ น้ำใช่ไหมลูก และอีกหนึ่งอย่าง เลือดของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ที่ว่ามันเป็นสีแดงเนื่องจากว่ามีธาตุเหล็ก เป็นองค์ประกอบนั่นเอง ข้อ 3 นะลูก จุดๆๆเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำหลายๆชนิด เป็นที่อยู่อาศัยของปลา ปลาอาศัยอยู่ไหนๆลูก อ่ะ ในน้ำนะคะ เด็กก็เติมคำว่าน้ำลงไปเลย ต่อไปข้อ 4 ถ้าไม่มีจุดๆๆในการหายใจสัตว์จะตาย ตอบอะไรลูก อ่ะ อากาศ ข้อ 5 ปลาโผล่ขึ้นมาหายใจเอาจุดๆๆบนผิวน้ำ ตอบอะไรลูก อากาศ ใครที่ถูกขีดเครื่องหมายถูกไว้ข้างหลังนี้เลยนะคะ ต่อไปสุนัขและแมวหายใจสูด เราสูดอะไรเข้าจมูกลูก ตอบอากาศ ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่ 7 สัตว์กินจุดๆๆเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต ตอบอะไรคะ อาอะไรลูก อาหาร เสร็จแล้วหนึ่งหน้า ต่อไปหน้าที่2 หน้าที่2 คำชี้แจง ให้นักเรียนนำชื่อสัตว์ไปเติมลงในประเภทของสัตว์ให้ถูกต้อง เด็กๆ ข้อแรกมา นกแร้ง นกแร้งตอบอะไรลูก นกแร้ง นกแร้งเนี่ยเป็นนกที่กินซากพืช ซากสัตว์เป็นอาหาร ไม่ใช่ลูกกินซากสัตว์อย่างเดียวนกแร้งไม่กินพืชนะลูก กินซากสัตว์ที่ตายแล้วเป็นอาหาร เด็กๆก็เติมลงไปตรงข้อ 4 ว่า นก แร้ง ต่อไป ปลาแรด ปลาแรดกินอะไรเป็นอาหารลูก ปลาแรดนะลูก เป็นปลาที่สามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์ โดยจะกินพืชพวกตะไคร่น้ำหรือว่าสาหร่ายเล็กๆที่อยู่ในน้ำนะลูก แล้วก็กินสัตว์เช่นพวกหนอน หรือว่าแมลงต่างๆ ปลาแรดก็กินได้เหมือนกัน ดังนั้นเราก็เติมลงไปในช่องที่3ก็คือสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ ปลาแรดแล้วอะไรต่อคะ ควาย เด็กๆตอบได้อยู่แล้วว่าควายกินอะไรลูก กินหญ้า ดังนั้นควายต้องเป็นสัตว์กินพืช ต่อไป เสือ เสือกินอะไรลูก กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่ไปในช่องที่เป็นสัตว์กินสัตว์ ต่อไปไส้เดือน เด็กๆจะคิดว่าไส้เดือนกินดินใช่ไหมลูก แต่ไส้เดือนไม่ได้กินดินนะคะ ไส้เดือนจะกินเศษใบไม้ ก็คือกินซากพืชนั่นเอง ไส้เดือน เติมลงไปในช่อง4เลยค่ะ ต่อไปไส้เดือนแล้ว งู งูกินอะไรเป็นอาหารลูก งูต้องกินสัตว์เป็นอาหารนะคะ พวกหนู ต่างๆ จระเข้กินอะไรลูก จระเข้กินเนื้อสัตว์เหมือนกันเลย ต่อไปแล้วนกล่ะคะ บางคนบอกว่านกกินเมล็ด พืชต่างๆเป็นอาหาร แต่ครูจะบอกว่าคำว่านก มันหมายถึงนกทุกชนิดใช่ไหมลูก นกก็ เช่นนกพิราบเนี่ยจะกินพวกธัญพืชเป็นอาหาร เช่นกินข้าว กินถั่ว กินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเป็นนกอินทรี ก็จะล่าพวกปลากระต่าย เป็นอาหารนะลูก ดังนั้นคำว่านกเฉยๆ เราจะให้อยู่ในสัตว์กินทั้งพืช และสัตว์ ต่อไปไก่ เด็กๆจะบอกว่าครูคะครูคะไก่ที่บ้านหนูกินข้าวเปลือกค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆนำหนอนไปให้ไก่ ไก่ก็กินหนอนลูกดังนั้นไก่ ต้องกินทั้งพืชและสัตว์ ไก่แล้วต่อไป กระต่าย กระต่ายกินอะไรลูก กินหญ้าใช่ไหมคะ ก็คือกินพืช เด็กๆก็เติมลงไปเลย กระต่าย ต่อไปช้าง ช้างกินอะไรลูก กินอ้อย กินกล้วย กินหญ้าใช่ไหม ดังนั้นช้างเป็นสัตว์กิน พืช ต่อไปตัวนี้กิ้งกือ กิ้งกือเนี่ยมีขาเยอะไหมลูก กิ้งกือ เป็นสัตว์ที่มีขาเยอะมาก ส่วนกิ้งกือเนี่ยจะกิน ซากพืชนะลูกเป็นอาหาร กิ้งกือ เสร็จแล้ว4ข้อ มีสัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ สัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ แล้วก็สัตว์ที่กินซากพืชซากสัตว์นะคะ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งนะคะ จากนั้นเปิดไปหน้าต่อไปเลยลูก ครูขออธิบายหน้านี้เพิ่มเติมนะลูก คำชี้แจงให้นักเรียนนำชื่อสัตว์ ไปเติมลงในประเภทของสัตว์ให้ถูกต้อง ประเภทของสัตว์ ชั้นประถมศึกษาปีที่3เนี่ยจะแบ่งง่ายๆเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะลูก ยังไม่ได้แบ่งเป็นสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรอย่างนี้ เราแบ่งแค่สัตว์ที่อยู่บนบก สัตว์ที่อยู่ในน้ำ แล้วก็สัตว์ที่ อยู่ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะคะ ทีนี้ เด็กๆมาดูคำแรก ปาด ปาดคืออะไร ครูเชื่อว่าพ่อแม่ ของเด็กๆเนี่ย อาจจะอธิบายไปแล้ว แต่ว่าครูมีรูปเพิ่มเติมให้ดูเผื่อใครยังไม่รู้ว่าตัวปาดนะลูกเป็นยังไง ปาดเนี่ย จะคล้ายๆ จะคล้ายๆสัตว์พวกกบเขียดนะลูกอยู่ในตระกูลเดียวกันเลย แต่ปาดเนี่ย จะอยู่ตามในแบบว่า โพรงไม้หรือว่าต้นไม้ที่สูงกว่า จะไม่ได้อยู่แบบขุดดินอยู่ตามพื้นหรือว่าอยู่ตามหนองน้ำเหมือนกบนะลูก ตัวนี้แหละลูก ที่เรียกว่าปาดต่อไป ปาด ตอนที่ ปาดเนี่ยก็จะคล้ายๆกบใช่ไหมคะ ก็คือจะไข่ในน้ำก่อน จะไข่ตามใบไม้อะลูก ใบไม้ที่มีน้ำขังหรือว่าโพรงไม้ที่มีน้ำขังปาดก็จะไปไข่ทิ้งไว้ แล้วก็กลายเป็นลูกอ๊อดเหมือนกบเหมือนอึ่งอ่างเลยลูก ดังนั้นปาด ก็คือเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ ว่า ปาด ต่อไปปู ปูจัดเป็นสัตว์น้ำนะลูก ครูคะครูคะหนูเคยเห็นปูนา เดินขึ้นมาบนบก แต่ส่วนมากนะลูก ปูนาเนี่ยก็จะต้องอยู่ในดินที่มีความชื้นหรือว่ามีน้ำขังอยู่ตลอด ถ้าเด็กๆเอาปูไว้บนบกนานๆเนี่ย ปูของเราก็จะตายนะคะ ดังนั้นปูเนี่ยจัดเป็นสัตว์น้ำนะลูก ต่อไปเขียด เขียดหน้าตาเป็นยังไง ก็อยู่ในตระกูลปาดอึ่งอ่างกบเหมือนกันเลย เขียดจะตัวเล็กๆนะลูก เล็กกว่าอึ่งอ่าง เล็กกว่ากบนะลูก จะผอมๆหน่อย ครูเชื่อว่าแถวบ้านนักเรียนมี ลองถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เขียด จะเป็นสัตว์อะไรลูก ครึ่งหนึ่งของมันก็คือตอนที่มันยังเด็กเนี่ยมันก็อยู่ในน้ำเหมือนกัน คือเขียดจะไปไข่ไว้ในน้ำนะคะ แล้วก็กลายเป็นลูกอ๊อดเหมือนกันเลย ดังนั้นเขียดจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่ง น้ำนั่นเอง มีเขียดแล้วแมว แมวเป็นสัตว์อะไรลูก สัตว์บกตอบง่ายๆเลย เดี๋ยวก็เติมคำว่าแมวลงไปนะคะ ซาลาแมนเดอร์ เด็กๆหลายคนอาจจะไม่รู้จัก ครูมีรูปให้ดูลูก ซาลาแมนเดอร์เนี่ยมีหลายสายพันธุ์ น่ารักไหมคะ เหมือนมังกรเลยใช่ไหมลูก ซาลาแมนเดอร์ อยู่ในตระกูล สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันเลย อันนี้นะคะก็เป็นซาลาแมนเดอร์ต่างสายพันธุ์กันออกไปนะลูก เหมือนกิ้งก่า แล้วก็เหมือน ลูกอ๊อดตอนใกล้ๆโตแล้วใช่ไหมลูก ดังนั้นซาลาแมนเดอร์ จัดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะลูก ซาลาแมนเดอร์ไปแล้ว อันนี้ครูพิมพ์กอไก่เกินมานะลูก ต้องเป็นปลา ปลาจะเป็นสัตว์อะไร สัตว์น้ำใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมปลาลงไปในสัตว์น้ำ กบ ครึ่งอะไร ครึ่งบก ครึ่งน้ำ เด็กๆก็เติมกบลงไปลูก ต่อไปนก นกจะเป็นสัตว์อะไรลูก สัตว์บกนั่นเอง อันนี้เราแบ่งคร่าวๆตามถิ่นที่อยู่นะคะ เรายังไม่ได้ลงลึก ต่อไปกุ้ง จัดเป็นสัตว์น้ำ หอยก็จัดเป็นสัตว์น้ำเหมือนกัน วาฬจะเป็นสัตว์น้ำนะลูก วาฬจะตัวใหญ่มาก โดยเฉพาะวาฬสีน้ำเงินจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต่อไปลิงเป็นสัตว์ บกนั่นเอง ต่อไป เต่า เด็กๆจะเห็นว่า ครูคะหนูเคยเห็นเต่าอยู่น้ำใช่ลูก แต่ว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตมัน ชีวิตเต่าก็คือไข่อยู่บนบกลูก ไม่ได้ไข่ในน้ำ ไม่ได้โตในน้ำเหมือนพวกกบ ที่ตอนเด็กๆเป็นลูกอ๊อด โตมาเต่าก็เป็นลูกเต่าเลยลูก ก็คืออยู่บนบก ไม่ได้อยู่ในน้ำ ครึ่งชีวิตอยู่ในน้ำเหมือน พวกกบอึ่งอ่างลูก ดังนั้นเต่าเป็นสัตว์บก โดยเฉพาะเต่าไทยเนี่ยจะอยู่บนบกมากกว่าในน้ำอีกลูก ต่อไปอึ่งอ่างจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีอะไรอีก ควาย ควาย จะเป็นสัตว์อะไรลูก สัตว์บก เสร็จแล้ว ทวนคำตอบอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยไหมคะ ครูไปหน้าต่อไปเลยนะ ต่อไป คำชี้แจงให้นักเรียนเติมวงจรชีวิตสัตว์ให้ถูกต้อง อันนี้นะลูก เดี๋ยวครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมตอนที่เราใช้ Google Meet กัน ทีนี้เด็กๆดูตามภาพเลยนะคะ ภาพของเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นขาวดำนะลูก ให้ดูของครูไปด้วยนะคะ ภาพแรก ภาพนี้ ภาพอะไรลูก จุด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  อันนี้ บนใบไม้คืออะไร ไข่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมคำว่าไข่ลงไปลูก ทีนี้ไข่ ต่อไปจะไปเป็นหนอนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ถึง 5 วัน ต่อไปตัวนี้คืออะไรลูก หนอนใช่ไหมคะ เด็กๆก็เติมคำว่าหนอนไป หรือว่าเขียนว่าตัวหนอนก็ได้ลูก ข้างบนมันเขียนตัวหนอนนะ เด็กๆก็ขีดค่าไปด้วยนะลูก อันไหนที่ใส่ลงไปแล้ว ต่อไปจากหนอนไปเป็น อันนี้เราเรียกว่าอะไรเนี่ย ที่ห่อหุ้มหนอนอยู่เราเรียกว่า ดักแด้ จากหนอนเป็นดักแด้ใช้เวลา 15 วัน แล้วจากดักแด้ไปเป็นตัวอะไรคะ ผีเสื้อ ใช้เวลากี่วันลูก 7 ถึง 10 วัน วงจรชีวิตอันนี้ เราเรียกว่า วัฏจักรชีวิต วัฏจักรชีวิตของอะไร เราเรียกตัวเต็มวัยของมันลูก เราไม่เรียกวัฏจักรชีวิตของไข่ วัฏจักรชีวิตของหนอน ไม่ลูก เราเรียกว่า วัฏจักรหรือว่าวงจรชีวิต เหมือนกัน คำว่าวัฏจักร เด็กๆเขียนเพิ่มไปด้วยก็ได้ลูก วัฏจักร คำว่าวัฏจักรหรือว่าวงจรชีวิตเนี่ย มีความหมายเหมือนกันนะลูก ต่อไป เราเรียกว่าวงจรชีวิตของ ตัวเต็มวัยของมันก็คือ ผีเสื้อ เดี๋ยวครูจะให้ดูเป็นคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ ในตอนที่เรามีตกันนั่นเอง ต่อไป หน้าสุดท้ายแล้ว ให้นักเรียนเติมวงจรชีวิตสัตว์ให้ถูกต้อง ไหนลองเติมตรงกลางก่อนสิ มันเป็นวงจรชีวิตของอะไรเนี่ย ของอะไรลูก ตัวเต็มวัยของมันคืออะไร กบใช่ไหมคะ ดังนั้นเป็นวงจรชีวิต กบ อันนี้มาดูภาพนี้ลูก ใช่ลูกตาซ้อนกันเยอะๆไหม ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือไข่ของกบนั่นเอง เด็กๆก็เติมคำว่าไข่ลงไป จากไข่กลายไปเป็นลูกอ๊อดเนี่ย ใช้เวลา 1 สัปดาห์นะลูก เด็กๆขีดค่าวันตรงนี้ทิ้ง แล้วเพิ่มคำว่า 1 สัปดาห์ลงไป 1 สัปดาห์มีกี่วันคะ 7 วันนะลูก ต่อไป อันนี้ไม่ใช่สาหร่ายนะลูกมีตาด้วยเนี่ย คือตัวอะไรคะ ลูกอ๊อดใช่ไหม แต่มันมีคำว่าลูกอ๊อดวัยอ่อนกับลูกอ๊อดวัยแก่ ตอนแรกก็ต้องเป็นลูกอ๊อดวัยอ่อนใช่ไหมลูก ก่อนจะแก่เนี่ย ก็ต้องอ่อนมาก่อน ดังนั้นเขียนลูกอ๊อด วัย ครูเขียนไม่พอนะลูก เขียนใหม่ก่อน ลูกอ๊อด วัยอ่อน ลูกอ๊อดวัยอ่อนมีอายุกี่วันถึงจะไปเป็นลูกอ๊อดวัยแก่เนี่ย ประมาณเด็กๆลบคำว่าวันทิ้งลูก 7 ถึง 10 สัปดาห์ ต่อไป เด็กๆสังเกตไหมคะว่าลูกอ๊อดวัยอ่อนกับลูกอ๊อดวัยแก่เนี่ยมีอะไรแตกต่างกัน เด็กบอกว่ามีตา มีปากเหมือนกัน มีหาง แต่ว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้ ก็คือลูกอ๊อดวัยแก่ จะมีขานั่นเองเพิ่มขึ้นมา เพื่อจะเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นกบแล้วลูกอ๊อดวัย แก่ ลูกอ๊อดวัยแก่ จะไปเป็นกบใช้เวลา 10 ถึง 12 สัปดาห์ สุดท้ายลูกอ๊อดวัยแก่กลายไปเป็นกบมีขาทั้งสี่ข้าง อันนี้นะลูกคือวงจรชีวิตของกบ เดี๋ยวครูแพรจะอธิบายในมีตโดยมี วิดีโอ ให้เด็กๆดูการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะลูก เดี๋ยวเจอกันในมีตนะคะ